ตอนนี้มาละมาหลุมพาสามหลุมสิบเอ็ด ระยะก็น่าอยู่มาร้อยเจ็ดสิบขำๆเหล็กเจ็ดเหล็กแปดจิ้มจิ้ม แต่วันนี้ก็
จิ้มลงน้ำไปเลย
มีมนุษย์ห้าวนะครับมนุษย์ห้าวนะ ให้ดูหน้าแล้วมนุษย์ห้าวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน ว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันสำหรับหลุมนี้ อ้าวเจอกับผมมาโควิดเดี๋ยว ไม่รู้เรื่อง วอร์มเยอะครับท็อปเนี่ย
น้ำไปแล้ว
อ่าไม่เข้าออกครับเป็นไงครับ
ไป
อ่ะมา วุฒิวิทย์ เฮ้ยเขาธงฮะ เฮ้ย
เหี้ยแล้วทะลุมาเนี่ย
ไม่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 อยู่บนหัวกิน อ่ะตามไปดูผลงานกัน ข้างหน้า
พี่อยู่ไหน
เฮ้ยมันร้ายว่ะ นอนนอนอย่าลอกเลียนแบบนะครับไอสภาพแบบนี้มันไม่ควรมาตีนะออกกำลังกาย กับสภาพที่ <coughs> ร่างกายไม่พร้อม คือถ้าวันไหนพร้อมๆเนี่ยอยากจะขอท้าคุณปิงปองอีกสักช็อตนึงนะ
จัดไปครับ
วันนี้ก็ เขาเรียกว่ามาเอ็กซ์ไซส์กันยามเช้าดูความแข็งแรงของสุขภาพนะแล้วก็ ดู
ว่าแย่ขนาดไหน
อ่า ลองเดี๋ยวเราไปดูกัน จบแมตช์นี้กูว่ามีท้องเสีย มีท้องเสียกันแน่ท่านผู้ชมคอยดูนะ มา เห็นกินละ เอ้ยใช้ได้ว่ะ ใช้ได้เลยปิงปอง โอ้โห ห้าหกมา ลูกเราอยู่ขอบนู่นเลย วัดกันเลยดีกว่า นี่ขนาดมั่วๆนะเนี่ย โอ้ยนี่ ไปสิไปสิโอ้โห ลายมันใช่ ตามเลย โอ้โห ของแค่นี้ นอนๆ โอ้โห ของแค่นี้นี่ง่ายๆ easy กันแล้ว อืม